ต่อไปนะครับ มาดูรูปนี้กันนะครับ รูปนี้เราจะเห็นว่าตรงส่วนที่เป็นโค้งแทนเจนต์ไปมาน่าจะเป็นรูปที่ยากที่สุดแล้วนะครับ ดังนั้นผมจะเขียนตรงส่วนบริเวณตรงนี้ขึ้นมาก่อน แล้ว แล้วเดี๋ยวค่อยทำส่วนอื่นนะครับ สเก็ตนะครับ แล้วก็ไปเลือกระนาบที่ต้องการนะครับ ระนาบที่ผมจะทำการเลือกคือ Front Plane นะครับ ถ้าจะให้ง่ายเหมือนเดิมครับ ใช้ Center Line ในการตีเส้นขึ้นไป ขนาดความยาวจะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ต่อไปเราจะมาเขียนโค้งนะครับ เขียนโค้ง โค้งหนึ่งนะครับ เป็นโค้งแบบนี้นะครับ โค้งสองเป็นโค้งแบบนี้ โค้งหนึ่งอาจจะใหญ่หน่อยนะครับ โอเค ต่อไปโค้งนี้นะครับ ความโตจะอยู่ที่โค้งนอกสุดนะครับ ความโตอยู่ที่ หกสิบสี่ นะครับ หกสิบสี่ ตอนนี้เวลาเราใส่ค่ารัศมีมันจะเป็น เอ่อ เวลาเราใส่ต้องใส่เป็นค่ารัศมีนะครับ ต้องใส่เป็น หกสิบสี่ ส่วนสอง ตรงนี้จะต้องใส่ สามสิบแปด ส่วนสอง แล้วก็ใช้อันนี้นะครับ tangent arcs ในการต่อเส้น ตรงรอยต่อตรงบริเวณนี้ผมจะกดชิปเลือกโค้งสองอันนะครับ เลือกเป็น tangent อีกฝั่งก็เช่นเดียวกันนะครับ เลือกเส้น เลือกเส้นนะครับ สองเส้นเลือก tangent จากนั้นเนี่ยเรามาทำการใส่ค่ารัศมีตัวนี้นะครับ อยู่ที่ หกสิบสี่ ในแบบเขียนเป็น อาร์ หกสิบสี่ นะครับ โอเค หกสิบสี่ แล้วผมก็จะขึ้นมาก่อนนะครับ เป็นแผ่นหนึ่งแผ่นก่อน อื่นๆค่อยว่ากัน ความหนาของแผ่นนี้อยู่ที่ สิบ มิลลิเมตร จากนั้นมาเขียนตรงหูนี้กันก่อนนะครับ ตรง ตรงหูนี้นะครับ ก็มาเลือกที่ ผิวนี้นะครับ เปิดคำสั่งสเก็ต วงกลมนะครับ ความหนาของส่วนแรกอยู่ที่ สามสิบ Extruded Boss Base โอเค นั่นแสดงว่าผมต้องขึ้นมาฝั่งนี้ เท่าไหร่เอ่ย สิบ หรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ต้องเป็น ต้องเป็นอันนี้ สิบ นี่ สามสิบ นะครับ แบบนี้จะมองยากไหม ถ้ามองยากผมขออนุญาตกลับไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขอกลับไป ขอกลับไปนิดนึงนะครับ ตรงที่ขึ้นรูปตรงนี้มาผมขอเปลี่ยนนะครับ ขอเปลี่ยน เปลี่ยนจาก blind มาเป็น mid plane นะครับ เปลี่ยนจาก เปลี่ยนจาก blind มาเป็น mid plane น่าจะเขียนได้ง่ายกว่า สเก็ตตัวนี้เดี๋ยวผมเขียนใหม่นะครับ ลบไปก่อน เอ่อ ผมไปเลือกเป็น front plane เลยนะครับ เพราะ front plane อยู่ตรงกลาง ขอย้อนกระบวนการอีกครั้งนะครับ วาดวงกลมแล้วก็ แบบนี้ จากนั้นนะครับ ไปที่ Extruded Boss Base นะครับ คราวนี้เราเลือกเลยละ จะเลือกเป็น Mid Plane ได้แล้วครับ เลือก สามสิบ แบบนี้จะดูง่ายกว่า โอเคนะครับ ต่อไปที่หัวฝั่งนี้นะครับ ที่ฝั่งนี้แล้วก็เลือกเป็น Front Plane นะครับ Front Plane ที่อยู่ตรงกลางตรงกลางแบบนี้ครับ แล้วก็ไปที่ Sketch นะครับ แล้วก็ทำการวาดวงกลมหนึ่งวงนะครับ เช่นเดิม Extruded Boss Base ตรงส่วนนี้จะยืด ขอซูมภาพสักหน่อยหนึ่ง จะยืดออกมานะครับ สิบ อ่า แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็น สิบ นะครับ เท่ากับว่า เท่ากับ เท่ากับ เท่ากับว่าตรงนี้ สามสิบ โอเค สามสิบ นะครับ แล้วก็จะมีตรงส่วน ส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้จะอยู่ที่ เอ่อ เท่าไหร่เนี่ย สี่สิบสาม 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 ตัวนี้ยืดออกมาจาก สามสิบ อยู่ที่ สิบห้า โอเค จากนั้นผมจะเจาะรูสองรูทั้งหมดเลยนะครับ เลือกที่ผิวนี้นะครับ ไปสเก็ตนะครับ อันนี้โต ยี่สิบ อันนี้โต สามสิบสี่ Extruded Cut Through all นะครับ โอเค สุดท้ายทำการเซาะร่องตรงนี้นะครับ เลือกที่ผิวนี้ ไปเปิดคำสั่งสเก็ต โอเค วงที่หนึ่งนะครับ คือวงนี้ วงที่สองก็คือวงนี้นะครับ วงที่สองขนาดอยู่ที่ เอ่อ ห้าสิบห้า นะครับ ห้าสิบห้า โอเค วงนี้ล่ะ วงนี้อยู่ที่ สี่สิบสาม Extruded Cut นะครับ เจาะลึกลงไป ห้า มิลลิเมตร เรียบร้อย